ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ TS Online Mobile นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบใหม่ที่มากับ patch นะครับ อาจจะมาพูดช้าไปนิดนึง แต่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับสายฟรีและสายที่เติมน้อยๆหลายๆคนนะครับ ใช้ในการตัดสินใจในการ ทำให้เราเล่นได้สบายขึ้นนะครับผม ระบบใหม่ก็คือกดที่ตรงกิจกรรมนะครับ แล้วอันล่างสุดครับผม การแข่งขันระดับ PVP นะครับ ก็คือจะมีทุกวันนะครับ จะถึงตัดรอบตอนตี 5นะครับ เน้นว่าตี 5นะครับ ก็อย่างแรกคือกดเข้ามาตรงนี้ครับ มันจะมีให้เราเลือก อันนี้คือของรางวัลที่ผมได้มาเมื่อวาน ก็จะได้เหรียญวันเหรียญนี้เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีไว้แรกอะไรนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอันนี้คืออะไรครับ สิ่งน่าสนใจอันนี้คือ ระบบนี้เป็นระบบที่ดีมากๆ ถามว่าระบบนี้ทำไมถึงเป็นระบบที่ดีมากๆ เพราะว่าระบบนี้มันจะทำให้เราสามารถได้ของนะครับ ซึ่งเป็นของที่น่าสนใจมากๆเลยอย่างอันนี้นะครับ ดูนะ ผมขอหาของแป๊บนึงนะ ดูตรงไหนวะ อ่ะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ย คือถ้าเราชนะ ถ้าเราได้30แต้มนะครับ เราจะได้เทพโชคลาภใหญ่นะครับ30ตัว30ตัวเลยนะ30ตัวนี่ก็300รอบนะครับ แล้วถ้าเราได้150คือได้ถุงตาโชคลาภคูณ2นะ3อันนะ ผมให้มองแค่150พอนะครับ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้นี่คือ ตอนนี้มันยังทำไม่ได้ ถ้าแบบไม่เสียตังค์นะ ผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะทำได้หรือเปล่า แต่ว่าผมให้มองแค่2อย่างแรกพอนะครับ อยากให้มองแค่2อย่างแรกพอนะ ถามว่าทำไมทำไงให้ถึงได้ อย่างแรกนะครับ เงื่อนไขนะครับ การ คือมันเป็นคล้ายๆประลองมรณะครับ นึกออกไหม แต่ว่าเราสามารถเลือกตีใครก็ได้ โดยที่เขาจะเป็น AI นะครับ คุณฟังไม่ผิดเขาคือ AI นะครับ เขาเป็น AI เพราะฉะนั้นการที่ถ้าเราตีคนที่แต้มน้อยกว่าเนี่ย รู้สึกว่าจะได้ประมาณ 15 แต้ม แต้มอย่างเงี้ยจะได้แค่ 15 แต้ม แต้มที่บวกก็เป็น 15 แต้ม แต่ถ้าเราตีคนที่แต้มมากกว่าเราแค่1หรือ2เนี่ย เราจะได้ 30 แต้ม เพราะฉะนั้นเขาให้มาทั้งหมด 5 ครั้ง 5 ครั้งเนี่ย คือถ้าเราตีคนที่แต้มมากกว่าเรา 5 ครั้ง เราก็จะสามารถได้เทพ 30 ตัว แล้วก็ได้ตาคูณ 2 อีก 3 อัน ต่อวันนะ ต่อวัน แล้ว เราสามารถเซตทีมป้องกันได้ด้วยทีมป้องกันได้ด้วย เราอยากจะใส่ skill อะไรก็ใส่ไปนะครับ เรื่องของเรานะครับ อยากจะใส่อะไรก็ใส่ไป อะไรอย่างเงี้ย จะใส่ตาอัญเชิญก็ได้ ไม่มีใครมีปัญหานะครับ แต่ว่าระหว่างที่ก่อนที่จะกดบันทึกอะไรเงี้ย ขณะนั้นคุณต้องมีตาอัญเชิญอยู่ในตัวด้วยนะ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูคร่าวๆก่อนละกันนะตอนนี้ผมอยู่อันดับที่37คือแม่งจริงๆก็ไม่ได้อยากตี <laughs> เดี๋ยว คือ ผมไม่ค่อยสนอันดับ ผมสนใจแต่ของ แล้วมันจะมีประวัติให้ดูด้วยว่าเรามีใครมาตีเราบ้างนะครับ ระหว่างที่เราไม่อยู่อะไรเงี้ยก็จะมีคนวิ่ง มาตีเรา โอ้ มีคนแพ้ด้วยนะ วิ่งมายังไงแพ้ครับช่วยบอกที <laughs> หยอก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  โอเคคือ วิธีตีเนี่ยผมมาพูดถึงอันนี้น่าจะเป็นแพลตินัมนะครับน่าจะมากกว่าทองนะแพลตินัม3ตอนนี้สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เราจะมาดูแต้มเราตอนนี้2214ผมไม่ค่อยอยากตีคนที่แต้มเยอะๆมากเท่าไหร่ผมอยากตีคนที่แต้มมากกว่าผมจิ๊บเดียว ผมอยากได้คนที่แต้มมากกว่าผมจิ๊บเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามมาหาคนที่แต้มมากกว่าผมจิ๊บเดียวนะครับ ถ้าหาไม่เจอจริงๆก็ไม่เป็นไรอย่างแรกคือปิดนี่ก่อน เช็คสถานะขุนพลก่อนครับผม เช็คสถานะขุนพลก่อน บางทีก็ระแวงว่ากดอัดหรือยัง โอเค <laughs> ขุนใส่เรียบร้อยละ คือลิปโป้เนี่ย <laughs> ผมลิปโป้ผมบอกเลยว่าลิปโป้ผมยังไม่มีของ บอกไปเลยว่าไม่ต้องไปซีเรียสกับชีวิตนะครับไม่ต้องไปซีเรียสกับชีวิตมากคือ คนที่เราตีมันเป็น AI นะครับมันไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับเรามีขุนทำมาหากินนะ 2-3 ตัวก็พอได้อยู่นะอย่าไปจริงอย่าไปคิดมาก โอเคเราเริ่มเราตี ตีใครตีคนนี้ละกันแต้มเขามากกว่าเราหน่อยหนึ่งเรา2214เขา2235ไปจัดไปครับ ปึ๊บ โอ้โหคุณโดนของเบ้งอัญเชิญเทิร์นแรกแน่นอนดูทรงละไม่น่าจะไปหวัน ทำใจไม่ถูกครับ ทำใจไม่ถูกครับ ปึ๊บจับไปก่อนหนึ่งที อย่าสายจับด้วย คือเขาเป็น AI นะครับเขามัน AI ก็เก่งระดับหนึ่งนะต้องบอกว่า AI ไม่ใช่ง่อยๆนะครับอย่าคิดว่าเป็น AI แล้ว มันจะกระจอกหรืออะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะมันเป็น AI ที่เก่งเนี่ย เราตัวนี้ก่อนครับเลือดน้อยนะ ปึ๊บจับติดไหมไม่ติดว่าแล้วโดนเองไหมโดน ตึกตึกตึก ไม่ตาย ไม่ได้ซ้ำด้วยโอ้โหประมาทสุด โอเคผมว่ารอบนี้เขาจะจับผมเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้น เราควรต้องรีบแล้วแหละเราควรต้องรีบแล้วแหละ จับติด พยายามเก็บไว้ก่อนครับพยายามเก็บก่อน ช่วงนี้ขี้เกียจสลายครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีตัวนี้อยู่แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บเข้าไป โอเค ประมาณนี้ ออโต้ได้เลย ปั๊บพอเราจบมาเห็นไหมครับจะบวก30แต้มเห็นไหมครับเราพอเราบวก30แต้มครั้งแรกเราก็ได้นี่เลยเห็นไหมครับเห็นไหมเทปโชคลาภ30อันนะ นี่คืออันแรกนะ แต่คือผมพยายามจะไม่ค่อยตีกิวผมนะ <laughs> มันก็เลยค่อนข้างจะต้องหลีกเลี่ยงพอสมควรสำหรับผม ขอเลดแฮร์สักจึกได้ไหมครับ เพราะแต้มเขามากกว่าผมจิ๊ดนึงอ่ะ คือผมไม่ค่อยได้สนใจอันดับนะผมไม่ค่อยได้สนใจเรียกว่าอะไรวะ ผมไม่ได้ถึงขั้นสนใจไอ้ เล่าปี่นี่ต้องบอกก่อนเล่าปี่นี่ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับเล่าปี่นี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคือเล่าปี่เนี่ยส่วนมากมันจะ buff ฝั่งตรงข้ามครับมันแบบ buff ฝั่งเดียวกันเองนะเวลาเซตอ่ะมันจะไม่ใส่ต่อฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องกลัวเล่าปี่นะครับไม่ต้องไปกลัวมันเลย ไม่ต้องไปกลัวมันเลย คือเล่าปี่เนี่ยตัดปัญหาทิ้งไปได้เลยนะครับไม่ต้องไปกลัวมันไม่ต้องมันไม่มีอะไรให้กลัวละ อันนี้จับไว้ก่อนกันเขาแยกร่างเฉยไอ้กันเขาซ่อนร่างเฉย ทำให้ผมฆ่าช้า เห็นป่ะมันจะไม่บัฟใส่ฝั่งเราเลยนะ คือเล่าปี่มันเก่งสำหรับตอนที่เราเอาไปใช้อะแต่ว่าถ้ามันเป็น AI มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ถ้าที่น่ากลัวก็น่าจะเป็นพวกขงเบ้งนะครับไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกนี้น่าระแวงอยู่ เห็นป่ะมันจะไม่ใส่ฝั่งเราเลยเห็นไหมครับมันจะไอ้นี่ ให้ทีง่ายๆนะ ปึ๊บ ไม่ตายไม่เป็นไรครับ ไม่ตายก็เอาใหม่ ลุมไปดิ คืออันนี้บางทีต้องบอกว่า ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาน่าจะสนใจแต้มมาที่1ที่2นะผมไม่ได้สนใจนะ <laughs> ผมสนใจเอามันครบ5อย่างเดียวอะคือขอผมชนะ5ครั้งอะบางทีคือถ้าสมมติเราไปแพ้อย่างเงี้ยรอบมันก็ไม่นับนะครับถ้าเราไปแพ้อย่างเงี้ยบางทีรอบก็ไม่นับนะแล้วเราค่อยมาแบบ เราไปแพ้ลดแต้มมาแล้วเราก็กลับมาชนะอีกทีนึงเพื่อเอาให้มันครบ150จริงๆเล่นประมาณนี้อย่างเงี้ยเนี่ยของผมอันดับมันขึ้นมาอยู่อันดับ9แล้วอะคือผมแบบถ้า9มันก็มีให้ตีไม่กี่ตัวใช่ไหมผมก็ไม่ค่อยอยากตีเว้ยบางทีบางคนมันสู้ยากอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามแบบ อย่างเงี้ยถ้าเจอแต่กิวเดียวกันเองผมก็แบบไม่ค่อยจะพยายามหลีกๆแหละเพราะว่า มันก็แบบไม่ค่อยอยากตีอ่ะจริงๆเขาก็ตีได้แหละเขาก็ให้ตีแต่คือผมไม่ค่อยอยากตีมันรู้สึกแบบแปลกๆตอนนี้ก็เนี่ยดูที่1ที่2อะไรอย่างเงี้ยก็จะดูแต้มเขาได้อยู่ มีแต่กิวผมแล้วแหละ <laughs> เอาจริงๆคือถ้าจะตีอย่างผมบอกนะต้องพยายามตีแต้มที่มากกว่านะครับมากกว่าจริงๆนะ มากกว่าคือผมบอกไปแล้วว่ากิวผมจะไม่ตีกิวผมนะผมจะให้คือคนในกิวตีได้แต่ว่าผมจะบอกว่าผมไม่ตี ถ้าผมตีนี่คือ มันไม่โอเคอ่ะ ก็เนี่ยถ้าเราชนะอีก3รอบใช่ไหมเราก็จะได้นี่ขึ้นมานะครับได้มาอีก150อันก็ได้มา150แต้มก็จะเป็น ที่บอกไว้ประมาณนี้นะจริงๆทีมจัดไม่ต้องจัดอะไรมากจัดแค่แบบว่ามีจังหงสักตัวนึง หรือเล่าปีสักตัวนึงอยู่สบายเล่นสบายเล่าปีแจกซ้ายทีแจกขวาทีอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆไล่เก็บไปเรื่อยเล่นง่ายถ้าไม่เจอตัว top จริงๆนะแบบว่ามาถึงขงเบ้งอัญเชิญ10อย่างเงี้ยอันเนี้ยหลอนจะหลอนๆหน่อย บางคนเขาก็จะอัญเชิญ10อ่ะอันนี้ก็มาดูกันว่าถ้าสมมติว่าไอ้เรื่องนี้ผมพูดถึงไปแล้วเรื่องที่ได้วิธีได้ถ้าเราอย่างที่ผมบอกว่าเราลงได้ครบมันก็จะได้ประมาณ30เทพลอย กับ ตาคูณ2 3อัน 3อันนี้ได้3ชั่วโมงกว่าเลยนะถ้าเป็น 1.6 ตัวหรืออะไรเงี้ย ก็ถือว่าคุ้มมาดูร้านค้ากันครับว่าเหรียญพวกนี้เอาไปทำอะไรดีอีกนะเหรียญพวกนี้มันมีค่ากว่าที่คุณคิด เหรียญพวกนี้จริงๆคือมันสามารถแลกพวกแผนภาพพวกอิคารุอะไรพวกนี้ได้มีนะแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้รับความนิยมขนาดแล้วแหละถามว่าทำไมมันถึงได้รับความนิยมขนาดนั้นเพราะว่า status มันค่อนข้างจะไวน้อยนะครับดูตัวที่อย่าง นาโอะละกันนะครับที่เป็นสายกวาดที่เขาล่ำลือกัน ดู speed ดิมีสับสนจริงมี skill ดีครับแต่ว่าดูสิ วัย41กว่าจะได้ออกล่ะ แล้วมาดู คาโอรุครับคาโอรุที่แบบว่ามีครอบนะครับ แล้วดูวัยสิครับ39จะได้ออกชาติไหน มันก็เลยแบบตัวพวกนี้มันเลย drop มาพอสมควรแต่ที่สำคัญคือทีเด็ดคือมันสามารถแลกไอ้พวกนี้ได้นะครับ มันสามารถแลกไอ้พวกอาวุธนี้ได้ นะ แลกเป็นชิ้นมาเลยแล้วคุณเคี้ยวดิวันหนึ่งถ้าอยู่อันดับบนๆคุณได้ประมาณอย่างต่ำมันได้ประมาณ150 150นะครับประมาณ150เดือนหนึ่งซื้อได้4อันนะคุณเดือนหนึ่งซื้อได้4อันผมว่าอาทิตย์หนึ่งต่ำๆคุณก็น่าจะได้600แล้วแหละถ้าคุณเล่นตั้งใจเล่นหน่อยนะ คุณซื้อเอาก็ได้อะสวินชงสวินชัยอ่ะ เนี่ยอันนี้ของใครอ่ะ เสี่ยวเฉียวอ่ะ อันนี้ของใครใช่เหวินจีเห็นไหม คุณก็สามารถแลกได้อย่างเงี้ยถ้าคุณเป็นตัวที่คุณต้องใช้ถ้าคุณไม่ใช้คุณก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องแลกอะไรหรือถ้าคุณอยากได้อะไรนี้ก็แลก มันก็เป็นทางเลือกของร้านค้าทางหนึ่งที่ ผมคิดว่าระบบเนี้ย มันทำให้ผมแอบหงุดหงิดนิดนึงคือมันกินเวลาในชีวิตเพิ่มมานิดนึงแต่ว่ามันทำให้เราโอเคตรงที่ว่าผมสามารถได้ตาคูณ2ต้อง3อันเนี่ย วันหนึ่งเราอาจจะใช้แค่ประมาณ10กว่าตาใช่ไหมครับการได้มา3อันนี่มันก็โอเคนะเฉลี่ยราคาตลาดก็อันละ4บาท ก็12บาท ถ้าเป็นคนที่แบบเติมตังค์แบบซื้อมาก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่คนที่แบบไม่ค่อยมีตังค์คุณก็ผมว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับการที่จะหา ของในการเวลใช้เวลาเท่าหน่อยอาจจะแบบยอมแพ้ๆตกไปอยู่ล่างๆเลยก็ได้ แบบไม่ล่างมากอ่ะสักประมาณอันดับสักกลางๆหน่อยแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกวันนึงก็ล่วงอาจจะล่วงใหม่ๆก็ไต่ขึ้นมาเอาให้มันชนะได้15ได้150ตลอดเนอะมันก็จะค่อนข้างคุ้มนะ อันนี้ผมคิดว่า มันอาจจะ โอเคสำหรับหลายคนนะลองเอาไปใช้ดูนะครับ วันนี้อาจจะมีพูดอะไรไม่ค่อยดีแต่ว่าตั้งใจอัดแค่รอบเดียวขอโทษด้วยพอดีรีบนะมีธุระอยู่เยอะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือ6เนี่ยว่าประมาณ 6:30 นเดี๋ยวผมต้องไป stream ต่ออีกทีหนึ่งก็เลยต้องแวะมาไอ้นี่เฉยๆนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันครับสวัสดีครับ